สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องกลิ่นโคลน channel นะครับวันนี้พามาชม ข้าว เก้าสิบห้า ดกเจ้าพระยาครับ เต็มคาราเบลเลยครับ
งอก
งอก
คนหวานก็
นี่ครับ
คนหวานก็หวานเต็มคาราเบลครับ
ดีนะครับ <laughs> ดูหน้าตาคนหวานยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนครับ
นี่จะยิ้มอะรักยิ้มไม่มี
<laughs> นี่ครับ สองคืนครับ จังเลย
ไปตอนนี้งานมันยิ้มนะ
เออ
<laughs> เก้าสิบห้า ดกเจ้าพระยาครับ
ไปถึงแล้วนี่แล้วนี่
อายุ
ตีนนี่นะ
เก็บเกี่ยวก็ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วันครับ นี่ครับ ที่แรก หน้าหนาวผมกะว่าจะไว้สักสองคืนกลัวไม่งอก เต็มๆเลยครับ ไปแล้วครับ แปลงนี้สิบห้าไร่ครับ นู่นแหละ <laughs> ข้าวงอกแบบนี้คนหว่านบอก โอ้ <laughs> พูดไม่ออก ทีแรกผมคิดว่าจะไม่งอกอะไรครับก็เลย เห็นเป็นฤดูหนาวก็เลยเอาไว้ตั้ง ข้าวแห้งเอาข้าวแห้งขึ้นน้ำไว้สองคืนครับ งอกแรงจริงครับเก้าสิบห้า นี่ครับ ยาวเลยครับถือว่ายาวเลยแหละ นู่นแหละครับ นี่ <laughs> นี่แหละครับ ท่าทางในการหว่าน <laughs> หว่านไปก็จะขย่มไปนิดๆ <laughs> เขย่าตัว <laughs> ลากยาวไปนิดนึงครับ <coughs> เดินเร็วก็ไม่ได้ก็ ข้าวก็จะเป็นโม่ง ปกติที่ผมเคยหว่านอีกแปลงหนึ่งเพิ่งหว่านไปเมื่อกี่วันเนี่ยก็ สองคืนครับแต่ว่ารากไม่ยาวขนาดนี้ พันเก้าห้าก็ งอกแรงจริงครับพันนี้ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำออกอยู่นะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ